สบายดีทุกคนสบายดีพี่น้องบัสมองสบอยดีพี่น้องเด้อมมนี่เมียวก็ได้มาซื้อมอหัวมหนึ่งเข่าเสื้อสาัตอนมุ่งได้ทุนผอมสองพื้นแล้วก็หัวแล้วก็เสื้อนี้ไปใส่ห่อทั่วเนี่ยมันมีกลิ่นหอมมาซื้อเยอะให้มียาเคี้ยวเด้อสบายดีพี่น้องอยู่ดแม่เอาินร้านสาวเจ๊อะไรนี่ส่งเนาะผอมหนมา อุดนุ่นเ่ใหญ่เคี้ยวพิ่สิเื่อนใหม่ได้นี่สิคือเงื่อนใหม่ส่หาเต็มพี่น้องเอ้ยนี่ยเกือเพื่อนผเนาะร้าละแนวเนาะร้านจมแค่ขโมยมาหม่าอตุ๋ไมดาะอะโดยอุนุ่นเเี้ยวเนาะคือเื่อนใหม่ใส่หยาเต็มกัขอให้มีตความสุาุเอซาตุคิดพอตัดก็ตอนนั้นก่อนจังว่า เ,เอ,อาไปเรื่อยๆเดินหน้าไปเลยยัไอ้จังยังคายังมียังแหน่วดิหาคู่ก็ซ um 응ื้อแล้วได้หาคู่ก็อันนี้นะกระห่มซองคืนกระห่มคู่แล้วก็หัวมะเหนึ่งคู่ก้าแล้วศาสตร์ก้าแล้วศาสก็ต้องเป็นศาสตู่ไปต้องได้ซื้ออีกพื้นหนึ่งเนาะศาสตร์ขู่กระบุงกระตาเด้๋ยวต้องได้ซื้ออีกว่าเออหาบกระบุงกระตา กระตาเอาแต่กระตาแล้วเนาะกระตาเงินตาข้ามเดิมกระตาเฮาก็ซื้อสีมาสีแล้วเนาะสีมาตัวหนึ่งเงินสีเงินสีทองตัวหนึ่งกสีข้ามก็ครับครับครับใส่กระเป๋าเงินเป๋าทองมีอย่างกระหามใส่เปองเก้าวสารแต่น้ำคันอ๋อเพราะมันส่หาผู้เดียวหลายคนหาครับอันนั้นหาหาพันเพิ่อปลาโฮมเพศโป๊เส้นเสือมุนนอนมอนมุนหัวเนาะเนาะกระหามหลายอย่างนี่ยอืมแบบธนา มีแต่เขาสื่อกต้ามามาสื่อสีพลใสสีเงินสีทองขันเงินคันทองเนี่ยเ่ามีแล้วอนอสอันยังในอสอนไส้บอกพวกสอนพวกไสเนี่ยว่าสอนไส้กับสอนเงินสอนทองอย่บ่บอบสอนทำไดยังอย่บ่คือะไรันใส่ตั้นบเขขึ้นมาใหม่กเฮ้ยเฮ้ยใส่น้าผ้าผานหันหมักใหม่ต่อยางด้ยนเลอหมักไม่าดอ อ๋อผ้ากรคืึงซื้อกระตุกมาอีกเนาะซื้อกระตุกมาใส่พลรไม้อะเนาะพลไม้ก็ยากแตงขั้นหาหัวขี้เมนขืนเด้อหัวขี้เมนขืนใส่น้าบนขั้นหานะเดี๋ยวใส่โอ้วก็แตงขั้นหาแล้วมีเขาซารใส่เดี๋ยวเดีอบอกจะเลื่องใส่แล้อใส่เดออเราเลื่องใส่เด้อจังลุงจังเลื่องเดี๋ยวปัดกสะหันมือเขาจะมาบอกใจไกเลย มาบอกจไปเบิกไปนน้งกนมาเมื่อวนนี้าเปมา่อตีสามนี่ยังบด้มาไปหาบุ้ยเนี่ยไปหาเบยายาอันนี้คั่มเลยเป็นมากังนาะยายนี้นะแม่มาส่งเบียเปิดมกกัแม่นี่ยมาลวกมาท่านเขาเพือนนยจายยี่ยงป็นากองอย่างแบ่แล้วทกองปาตกินปาสบายดีป้าลุงเนี่สิสบายดี ลุงสวัสดีอ้าวๆป้าลุงสงสัยอยากได้มาม่าเมื่อนําแลเบิ่งส่งขนี่ๆขาแนวอื่นอยากินเนเอออยากกินบ่สิยากเอาามากินบ่เ้ยเออยังนอยู่ปาคนกินเด้อ สาดกับเพื่นรอร่อยใจเท่าไได้เลยโจ๊กเจ๊กน่ะหคนกินน่ะมีคันจ่องบ่เอ้ยมีมีันจ่องเพแมนนันขาเจ้าขืนก็จะต้องเอาคันจ่องใหม่ด้วยคันจ่องเก่าใหม่ขันนี้และวันันจ่องใหม่กว่าเอามาให้ด้วยนะสีเขียวนะนัเขียวเหนียวซับแต่สุดท้ายอันเทบุ๊กอไรแม่หมอนีน้าไหนใหม่ไรอยบ่จัน่วยม้อนะม้อนี่คันอีแม่ไม่อยู่ ใสนั่งใส่มีแนวผ่านใส่ทงเสือทงใส่กระโดดหากระโทงอันยังเอื่อยทงอันนั่นแหละทงใหญ่ใหญนะอันนี้นี่เออบรรทัดจังซื้อก็ได้ทงอันนี้เนาะอันนี้สีเขียวอันต้นทะเลเอื้อยต้นนั้นนะอันนั่นบ่ตัวใหญ่ตัวนี้นะตัวใหญ่ทะเลลอยซีบังตัวน้อยนี่เด้ต้นหน่อยเปิดปรทู่ให้นะผมมีเจ็ดซีฟประหลุนนี่ อันจ่องพามได้เนาะพามพันกลางเจ้าทอดคือจะซื้ออะไรนั่อเอาได้ไหเ้าจะจะเห็ดดูก็จะดื้อทะเลลูกคนดื้อๆได้ลูกคนไอ้ข้าวหย่ามาป่วนห่างหย่าเพราะลูกบ่เอาห้ามหยาหยังฮึหย่แล้ว มขึ้นเพื่อนในต้องมีอันใหม่สีอย่างเนาะเกืดอเป็นเพื่อนเป็นซานไดเนาะเลยใหญ่เนาะสีเขียวตนเด่นนะงาอยู่ได้ตันดคือมันเป็นงานแบบบวตึงเป็นตะลงมัดปิวอืม

ต้นนี้งามแบบอันนั้นเนาะตัวนี้สวยอยู่ได้มันแน่นนะเออมันมันเหน่นแน่นเหน่นกับกันเลยตัวนี้มันสีนันยานจะใช้ใช้กางเลยกางเปรียงงัวฝนตกใส่ดอกกันนี่เนาะขาดกี่ดอกปเปเตียงตัวนี้นะอัวนี้ขากี่หักพอเรากางอีท่งนาลรวมๆหน่ไปละติวมันรวมรวมมันรวมรวมตัวนี้มันเข่งกว่านะนางแข่งกว่าเจ๊ เปนางาจจอาจน้นั่งเนี่ังเนีอนางกางตะไน่งด้วนังตะน่อสีสดใสเพื่อสได้คลองพี่น้องเลือกแค่เลือกว่าขนาดขันจ้งเอาสีหนีดีกว่างาม มันชอบไซดีเอาตัวอนจะกล่เออสีน้ำมึงแล้วนะนี่ตัวนี้ชมพูตัวนี้พัดสมพูวันแบ้วจริเนาะวอือวันแบววอ่ะตัววันแบ้วด้วยน่ะ ขอถอได้ทุกคนถาจับกล่องแบบจ like ับกล่อง <another> <unstoppable> อันไล่หัวไล่ตาเป็นยังไงนะมันเปี่ันมันเป็นมันมันบุบม่นีกระดูกไั่ได้มันสีเบิอเบิรคุณเเปิุเพื่อดจ่ายเิน <emat> กันบ่อยอ้าแตนี่นะหักดังกูเตันนี้นะแตนี่วะเฮ้ยทำไฟนะเขาส่เรียเฮ้ยอคือมันกระดดแจเลยเอารสี่างเงี้ยเอาซีชมพูนี่นะเออโอเคซีชมพูมัคือหมูดีแอนี่ผัดไ หางกระดาษได้สามสี่อย่างทุกคนเฮ้ยฮันเจ้าบ่มีสีว่าซื้อสีทองสีเงินนะสีพ่นเออจะขายกล่องนด้เหจะขายะีพลเงินมแล้วได้ดยนะเออมาแล้จชิบะมาแด้จชิอันในตัดสนัน้นวุ้้างที่ปลายพันยนเออใส่เรียนนะ มันจะสิเต็มไม่พอะดอกเฉลียนเฉลียนเปเลวแ่ๆเป็นพวกแก่ๆขงมันีขานได้นันหนาอือจอยนะาเกินนะค่ะปากุญแจไปยูโหลบบได้แลวเขาเห็นเป้าไม้สามพันไปเรียงไปเรียงแบปคนึงรอบปูนึงไปเรียงงูอะไปพอการเอาอะไรอันเอออันเมตาห์ตัวนยัน เี่ยวประหาเบ์นะบางอนอันนี้ไปซื้อหันเพื่อนสาวจ้าทุกคนซื้อหันสาวออนหนนันไอโฟนาสาสาต้องขาดอีกนึงยังคุณเนาะลูกหล่าคัมแพงขี้รถก็ลูกล